พบกันอีกเช่นเคยนะคะพี่ๆวันนี้น้องพามาแนะนำ Toyota Fortuner TRD ปี 2018 ค่ะ คันนี้มาในรูปแบบของสีดำเลยนะคะ เจ้าของเดียวนะคะ ทะเบียนสวยด้วยนะคะพี่ๆ ใครสนใจเตรียมเอกสารเช็คเครดิตฟรีได้เลยนะคะ แม็กแท้ยางปีใหม่มิชลินค่ะ เครื่อง 2.8 TRD นะคะ รับประกันโครงสร้างค่ะ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำ ไม่มีจมน้ำแน่นอนนะคะ รถตรวจสภาพได้ 5 ดาวเลยค่ะพี่ๆ สนใจเช็คเครดิตฟรีได้เลยนะคะ ภายในเบาะหนังแท้ค่ะ รักษาฝุ่นได้ง่ายนะคะ สัญลักษณ์ของ TRD นะคะ เบาะดำแดงค่ะพี่ๆ เจ้าของเดิมใช้งานรักษานะคะ ภายในสะอาด ริ้วรอยการใช้งานน้อยมากๆค่ะ คันนี้ผ่อนเพียง 15,000 บาทนะคะ ผ่อนยาวถึง 84 งวด ดอกเบี้ยพิเศษ 4.49% สำหรับลูกค้าแฟนเพจของเราค่ะ ไมล์ 160,000 โลนะคะ พวงมาลัย Multifunction Cruise Control Paddle Shift ค่ะ มาต่อกันที่ห้องเครื่องนะคะ ก่อนส่งมอบเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเกียร์เฟืองท้ายให้นะคะ ตรวจเช็คช่วงล่างเบรกคลัตช์ตรวจเช็คระบบแอร์ค่ะ แผ่นกันความร้อนสภาพดีนะคะ รับประกันแบตเตอรี่ 3 เดือนค่ะ ฝากระโปรงเดิมนะคะ รถสวยเดิมทุกจุดเลยค่ะ คันนี้ใครสนใจเตรียมเอกสารเช็คเครดิตฟรี หรือเข้ามาทดลองขับได้เลยนะคะ เราส่งมอบฟรีทั่วประเทศให้กับแฟนเพจของเราด้วยค่ะ